สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำใจเกินร้อยนะครับพี่น้องแฟนเพจของแม่ยายตวงตลาดกล้วยนะครับมื้อนี้เขาเล่นอยู่
ซื้อมา
ตลาดลาว
ไปว่าคำเดียวว่าจะมาเอาหยังก็ได้ว่าซื้อนี้
ข้างวัดตากวนตลาดลาวมาตาพุระยองค่ะพี่น้องค่ะ มาหอดหน้างานแล้วนะคะตอนนี้ทีมงานคอนวอยของเราก็เสร็จเรียบร้อยทุกแผนกแล้วนะคะ พี่น้อง
แม่ได้ผลงานอยู่
ฮอดหน้างานแล้วนะคะมื้อนี้มาฮอดแล้ว สิไปใส่เนาะค่ะเนาะสิไปใส่เนาะค่ะ
โอ้ยว่าสิขึ้นไปเทิงนี่ล่ะคฤหาสน์หลังเหล่ๆนี่ล่ะ
เทิง ขึ้นไปคฤหาสน์ แล้วสิไปเอาของอยู่คฤหาสน์ นะฮะ
โอ้ย
อันนี้ยายเบิ่งแล้วสิประจำการรถคันนี้เลยพี่น้องนี่แล้วสิประจำการรถ รถพญายทีบรถตาทีบนะคะพี่น้องค่ะรถตาทีบคันนี้ ประจำการของยายหวึงฮอดแล้วมื้อนี้เล่นอยู่วัดข้างวัดตากวนนะคะตลาดลาวอำเภอมาบตาพุดระยองหลังจากที่ เมื่อคืนเฮาเล่นอยู่ ตลาดรวยทรัพย์บางพลีสมุทรปราการมื้ออื่น
เสียงไหนเนี่ย
มื้อสุดท้ายแม่นบ่นี่
จ้า
มื้ออื่นอยู่เขาตาโลพี่น้องปากทางเขาตาโลตาโล
โอ้ยโอ้ยแต่ที่ส่วน
บางละมุงอีหยังเนาะบัดนี้เนาะเป็นภูมิเป็นพวงมา ไปแล้ว มื้อนี้ข้อยบ่ทันได้พ้อลูกชายข้อยอยู่ลูกชายข้อยไปไสบุข้อยสิไปสืบสาวเล่าเรื่องของลูกชายข้อยก่อนไปอยู่จั่งใดกินจั่งใด
ไปเฮ็ดงานอยู่ลง
ไปแล้วไปมาแล้ว
ไปสิมาแรง
ไป
พง เฮาเป็นเพื่อนเกินบ่เพิ่นก็อยากไปสวีทกันเนาะ
เพิ่นสวีทกันแล้วเดี๋ยวเว้นนี่เพิ่นย่านมาขึ้นยังมาแรงเพิ่นย่านเฮาบ่ได้ไป
เฮาบัดน้ำก้นแต่เพิ่นน่ะแม่สู่
บอกเอ็นกินไว้
อีหยังสวีทเนาะเอาน้ำก้นก็สิคนละห้องคือเก่าตัวจั่งใดสิว่าแต่บ่ได้ไปนอนกองกันออกอยู่ห้องเดียวกันแหม่
สวีทหวานยังเหมือนยังไปทะเล
เป็นจังไดจิบไว้เมื่อคืนได้เตียงยักษ์
เฮาสิเฮาแบบสวิงกิ้งบ่ซั่นน่ะ6คนบ่เปิดห้องเดียวเลยบ่
เอาก็หาเพิ่นอยาก
ข่อยจะเป็นผู้ถ่ายคลิป
หาเพิ่นอยากสวีทกัน
พอตั้งแต่ถ่ายคลิปแล้วข่อยสิโพสต์ไปที่เดี๋ยวมีคลิปหลุดเลยแหละเดี๋ยวตลกสาวแสนสวย
<laughs>
กับแดนเซอร์หนุ่ม
ตลกสาวผมยาว
ขอบ่ทันได้เอาเดี๋ยวสิพาไปสืบสาวเล่าเรื่องลูกชายข้อยก่อนอยู่ไสบุ
เอายังว่าลูกชายเฮ็ดงาน
ไป จะเห็นอีหยังตาจะว่าโทรศัพท์เพิ่นไลฟ์สด ได้มาแล้วก็แก่เนาะตาวัชรากรตาจะเห็นลูกชายข้อยบ่
อะไรครับ
จะเห็นต้นกล้าบ่พรศักดิ์น้อยข้อยอยู่ไสโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เป็นหยัง <laughs> เอาลงของละติ
ครับผม ลงของ
ไปใส่แน่มื้อนี้
มื้อนี้ขี่รถเลาะเล่น
เลาะใส่ ไปหาเลาะค่าเขาขี่รถสากเอาเฮ็ดจังใดแม่เป็นห่วง เลาะใส่
มีพี่น้อง
ไปใส่แน่มื้อนี้รายงานเบิ่ง
มีพี่น้องมาเที่ยวอยู่นี่นำ
พี่น้องมาเสียว
ก็เลยเพิ่นก็เลยพาไปเล่น
โอ้พี่น้องบ้านเสียวอยู่นี่เพิ่นเลยพาไปเล่น
ครับ
คันว่าไปอั่นหาดนี่อั่นคนมีแต่ถามมันพรศักดิ์น้อยไปใส่แม่โต้งจะดูแลให้เด้อเขาก็บ่ดูแลจังได๋ก็ดูเสียดูแลส่ำใดซั่นน่ะก็เลยวาจั่งซี้ฮะผู้ใดเอิ้นโอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดงานพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดงานได้เวลาทำงานของเพิ่นแล้วเพิ่นกำลังเฮ็ดงาน กินข้าวไป
กินแล้วครับ
เออถามไผ <laughs> เอานี่อัปเดตให้พี่น้องเด้อนี่ตอนนี้เขากำลังเฮ็ดงานกับไอ้นายเพิ่นอยู่ นี่แหละ พี่น้องไทบ้านเสียวเบญจลักษ์ศรีสะเกษพรศักดิ์น้อย ลูกชายแม่ยายโต้งก็เฮ็ดงานแล้วเด้อเพิ่นได้กำลังเฮ็ดงานเอาเฮ็ดงาน แม่มาอัปเดตให้เบิ่งซื่อผู้ลางคนก็ถามว่าพรศักดิ์น้อยไปไสไปไสไปไสพรศักดิ์น้อยคือบ่ขึ้นมากรุงเทพเป็นหยังคือบ่ขึ้นว่าเวลามันกระชั้นชิดเวลามันบ่หลายถ้าคันออกเล่นนำบ้านนอกปกตินี่เราก็ขึ้นปกติสคริปต์ของเราก็ปกติแต่ว่าเดี๋ยวมากรุงเทพรอบหน้าเดี๋ยวแม่สิเอาขึ้นอยู่หาสุดนักร้องใส่โกโก้ขึ้นเลยบ่ได้ร้องกับฟ้อนแยๆๆๆก็ได้คือเก่าละเงิน เออเขาเห็นพรศักดิ์หน่อยโอเคเอาเฮ็ดงานฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ